ครับทีมสนามข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับพบกับนางสาวคำนึงปรีดาเจ้าของบ้านเลขที่สองหมู่ที่สามตำบลบางนา
ฝนก็ตกให้หลายเนาะ
ครับฝนตกกระดอ
บ้านหลังดังกล่าวที่ถูกปิดตายให้อยู่อาศัยนะครับ ครอบครัวนี้เข้าไปรับการ
หมอลำขอเขาเลยครับ หมอลำขอเขาเด้อไปคนตักกันเด้อ คนตักคนละถ้วย
วิถีชีวิตหมอลำขอข้าวครับ
ครับผมขอบคุณครับ หมอลำขอเขาเลยครับ
เข้ามาเลยเข้ามา
ลำอยู่บ้านไหนเนาะ
อยู่กาฬสินธุ์ครับผมอำเภอดอนจันทน์
ไปน้ำหมอลำบ่บอกว่า
เพื่ออะไรนอนเนี่ยเนาะ
อำเภอดอนจันทน์ครับผม
ของสารนี่ล่ะ
ครับ
อ้ายโชคดีโชคดี
ก็ได้ไรครับ
ได้เดิน
หมอลำขอเขาเลยครับ หมอลำขอเขาเลยครับ หมอลำขอเขาเลยครับ
นี่แหละครับวิถีชีวิตหมอลำขอข้าว
บ่ได้เฮ็ดนาคือกันแหละปานนั้น
ครับ
แต่ว่า
หลายๆครับ
วิถีชาวบ้านอีสานเพิ่นก็มีน้ำใจทุกเฮือนครับ มื้อนี้เฮามาทำ อ่าทีวี เกี่ยวกับวิถีหมอลำขอข้าว ให้พ่อแม่พี่น้องได้ฮู้กันนะครับ ว่าวิถีของชาวอีสาน มีน้ำใจ โอบอ้อมอารี ให้เพื่อนมนุษย์คือกันครับ คนอีสานบ่ถิ่มกันครับ กับบ่าวเฉิดชัย ศรศิลป์ ไปต่อกันไปเรื่อยๆครับ มื้อนี้สี่ร้อยหลังคา
หมอลำขอเขาเลยครับ
พู้นเขากักไว้หั้นเรือนข้อยพู้น อยู่ท้ายรถอีแต๊กหั้นไปเอาไป
ครับผม ครับประสานก็ได้
ได้หยังกินล่ะแม่
เขา เป็นปลานะ
ติ ปลาหลายบ่แม่บ้านเฮา
เออก็พอได้กิน
อืม จะได้ฝากนักร้องหนุ่มหมอลำหนุ่มนี่เด้อเพิ่นกำลังสิออกแผ่นเสียงแล้วนี่
โอ้
บ่าวเชิดชัย กาฬสินธุ์ครับ
โอ้อยู่กาฬสินธุ์หัวก็มาไกลเลย
นี่แหละก็ย้อนความทุกข์ความจนนี่แหละแม่เอ้ย
แม่นอยู่ติละเนี่ย
บ่มีหน้าคือเพิ่นเนาะ นี่คือชาวอีสานบ้านเฮานะครับเนาะ มีน้ำใจ
ดินดำดินดำน้ำซุป
ผู้เพิ่นมีหน้ากับผู้อื่นแล้วครับผู้บ่มีหน้านี่ที่ละบัดนี้ ไปเลยครับขอบคุณหลายๆอันนี้กำลังถ่ายทำลง YouTube คือกันนี่ก็ได้ เอาวิถีชีวิตของหมอลำ
หมอลำขอเขาเลยครับ
นั่นแหละเพิ่นตักไว้แล้วว่าบ่ <laughs> ย่างไปหลายเฮือนกับแบกทีละ กระสอบสองกระสอบไปแล้วครับพี่น้องบัดนี้
หมอลำขอเขาเลยครับ
ฟังของคนดูเราคนเด้อ
อ้าว มาขอเขาก็เอาให้สักตัว คนละลายนี่เด้อ
โอ้คือรูปรอแท้นี่แหมโอ้
ขอโทษจ้า
โอ้
แม่เขาขอโทษจ้าเออ มาแค่หนูเอ้ย